สวัสดีค่ะวันนี้จะมารีวิวการใช้ชีวิตหนึ่งวันใน BME เช้านี้นะคะ เราพบกับเพื่อนนะคะ ความวุ่นวายมันอยู่ตรงนี้แหละค่ะแม่ๆคือเสียงดังมาก ขึ้นมาเรียนแล้วค่ะเช้านี้คือง่วงมากนะคะแล้วก็ต้องเรียนนะเราเรียนกันแบบหนักมากเต็มที่ที่สุดนะคะอาจารย์ทุกคนก็เต็มที่มาก เราใช้สมาธิในการเรียนกันอย่างมากมากมากนะคะคุณแม่ ดูจากภาพได้เลยค่ะ ถัดไปในสู่หมวดของกิจกรรมเรามารดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ในวันสงกรานต์ค่ะไม่พอนะคะ เรายังมีการสร้างปราสาททรายค่ะ ในวิชา อาร์ เอส ยู นะคะ เราเต็มที่กับทุกกิจกรรมจริง ๆ นะคะ คนในคณะเราอยู่กันแบบครอบครัวจนที่เต็มเลยค่ะ เป็นแบบนี้เลยคุณแม่ เอ้า จบวันแล้วไปหาของกินกันค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวการใช้ชีวิตหนึ่งวันใน BME เช้านี้นะคะ เราพบกับเพื่อนนะคะ ความวุ่นวายมันอยู่ตรงนี้แหละค่ะแม่ๆคือเสียงดังมาก ขึ้นมาเรียนแล้วค่ะเช้านี้คือง่วงมากนะคะแล้วก็ต้องเรียนนะเราเรียนกันแบบหนักมากเต็มที่ที่สุดนะคะอาจารย์ทุกคนก็เต็มที่มาก เราใช้สมาธิในการเรียนกันอย่างมากมากมากนะคะคุณแม่ ดูจากภาพได้เลยค่ะ ถัดไปในสู่หมวดของกิจกรรมเรามารดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ในวันสงกรานต์ค่ะไม่พอนะคะ เรายังมีการสร้างปราสาททรายค่ะ ในวิชา อาร์ เอส ยู นะคะ เราเต็มที่กับทุกกิจกรรมจริง ๆ นะคะ คนในคณะเราอยู่กันแบบครอบครัวจนที่เต็มเลยค่ะ เป็นแบบนี้เลยคุณแม่ เอ้า จบวันแล้วไปหาของกินกันค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวการใช้ชีวิตหนึ่งวันใน BME เช้านี้นะคะ เราพบกับเพื่อนนะคะ ความวุ่นวายมันอยู่ตรงนี้แหละค่ะแม่ๆคือเสียงดังมาก ขึ้นมาเรียนแล้วค่ะเช้านี้คือง่วงมากนะคะแล้วก็ต้องเรียนนะเราเรียนกันแบบหนักมากเต็มที่ที่สุดนะคะอาจารย์ทุกคนก็เต็มที่มาก เราใช้สมาธิในการเรียนกันอย่างมากมากมากนะคะคุณแม่ ดูจากภาพได้เลยค่ะ ถัดไปในสู่หมวดของกิจกรรมเรามารดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ในวันสงกรานต์ค่ะไม่พอนะคะ เรายังมีการสร้างปราสาททรายค่ะ ในวิชา อาร์ เอส ยู นะคะ เราเต็มที่กับทุกกิจกรรมจริง ๆ นะคะ คนในคณะเราอยู่กันแบบครอบครัวจนที่เต็มเลยค่ะ เป็นแบบนี้เลยคุณแม่ เอ้า จบวันแล้วไปหาของกินกันค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวการใช้ชีวิตหนึ่งวันใน BME เช้านี้นะคะ เราพบกับเพื่อนนะคะ ความวุ่นวายมันอยู่ตรงนี้แหละค่ะแม่ๆคือเสียงดังมาก ขึ้นมาเรียนแล้วค่ะเช้านี้คือง่วงมากนะคะแล้วก็ต้องเรียนนะเราเรียนกันแบบหนักมากเต็มที่ที่สุดนะ